ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะ อยู่กับ Picknos X อร่อยกับขนมอยู่แป๊บหนึ่งโอเค ก็วันนี้นะผมจะมาเล่น XSHOT นะ ไม่ได้ซึ่งไม่ได้เล่นมานานแล้ว โอเคนะท่านผู้ชมก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะ โอ้ ตอนนี้แม่งมันเป็นรอบสองละ ผมมา ผมมากับระเบิดคู่ใจนะ ผมมากับระเบิดคู่ใจท่านผู้ชม นี่ระเบิดนี้กดแซดบักไปเลยแล้วกันนะ มันเติม อันนี้มันเติมห้าสิบได้นะ ชิบหายละ ไม่ติด ตายเลยแล้วกัน <laughs> มาไม่ติดอะ โอ้โห สอบตายตรงนี้ด้วย โอ้แป๊บเดียวรอบสี่เจริญพร ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เพื่อนจะเก็บหมดแล้วอะ อันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นได้นะ แล้วก็กลับมาทำช่องด้วย ก็ถ้าใครเห็นก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย เอ้ย ไม่ ไม่ต้องกดไลค์อะ แค่กดติดตามไว้ แล้วก็เข้ามาดูคลิปนะ ผมไม่อยากได้ไลค์เยอะว่ะ ผมรังเกียจคนไลค์เยอะว่ะ เป็นไรไม่รู้ อื้อหือ ดาบนั้นได้เฉย มาละรอบห้า แป๊บเดียวเอง โอ้ย มังกรมันบั๊ก แต่ก่อน แต่ก่อนที่ว่าผมเล่นผมก็มาเล่นมุมนี้กันนะ ไม่ได้บั๊กไม่ได้อะไรเลย แล้วเขาก็ไม่ เขาก็ไม่ เขาก็ไม่บั๊กระเบิดกันนะเนี่ย เขาก็เล่นกันเฉยๆเนี่ย โอ้โห เลือดลดอย่าง อย่างเยอะ อย่างนี้ต้องพีชีพ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น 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 ให้ไปก่อน พีชีพนิดนึง เจ็บอยู่ อืม เป็นไง ไม่กลัวด้วย แตก อืม ถ้าเราไม่หาที่กำบังน่าจะตายหมด โอ้ นั่นไง คนนั้นไม่หาที่กำบัง โอ้ ว้าว ดาเมจช่างรุนแรงเหลือเกิน โอ้ ว้าว มันทำให้ผมตายได้เลย ไปกินซะ โอ้ มาอีกแล้ว เฮ้ย ใจเย็น ทันอยู่มั้ง ทันอยู่ สวย หลบเลยเพื่อน โอ้ นี่ขนาด เฮ้ย ไปพีชีพกันเถอะ อืม เป็นไง เราก็ไม่ได้แย่เสมอไป หิวแกะ อู้ เป็นไง เอาเป็นว่าวันนี้มา รีวิวไอ้ไม่ได้รีวิวดิ มาบอกคร่าวๆแล้วกันว่าจะกลับมาทำ YouTube ละ แล้วก็ถ้าใครกดติดตามไว้ก็ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมาก คือถ้าสักวันหนึ่งเอาสักวันหนึ่งถ้าผมดังผมจะไม่ลืมพวกคุณเลย เพราะว่าพวกคุณก็เป็นคนดูนะ ผม friendly อยู่ละ ยังไงก็ได้ ใครจะดูไม่ดูก็ช่างละ ผมจะทำละ เพราะว่าผมชอบอาชีพยูทูบเบอร์ อย่าเรียกว่าอาชีพเลย เรียกว่าการทำคลิปให้คนอื่นเล่นดีกว่า ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ไปละ เจอกันก็ see you again แต่ผมมีหลายเกมนะที่แคส ใครทนดูได้ก็ดูนะ ขอบคุณมาก ไปละ บ๊ายบาย